โอ้นกกวัก นกกวักครับ หาดูยากมาก แต่ ถ้าผมปรับกระจกลงเนี่ยมันจะไม่ มันจะหนีนะครับ เสียงมันจะร้องกวัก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 นะครับ มีให้เห็นเนาะ <coughs> นี่ครับ นกกวักนะครับ เพื่อนๆลองไป search ดูใน Google นะครับว่านกกวักเป็นยังไงนะครับ ผมเอามาให้ดูได้แค่นี้นะครับ มันไล่กันกับนกเอี้ยง ถ่ายยาก นี่ครับ นี่แหละนกกวัก ที่เขาร้องกวัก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 นะครับ ดีจังเลย ยังมีให้เห็น สองตัวนะครับ เมื่อกี้มันบินสู้กับนกเอี้ยงไล่ นกเอี้ยง นกกวักครับเพื่อนๆ ภาพของจริงเลยนะครับ ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาเด้อ <laughs> เอ้าเป็นบุญตาได้เห็นธรรมชาติ อยู่กลางเมืองนะครับตัวอำเภอธาตุพนมนะครับผม ข้างสระของเทศบาลสวนสุขภาพนะครับ ตำบลธาตุพนม นกกวัก ถ่ายจนกว่าไม่เห็นนั่นแหละครับ เสียดาย นะครับ ซูมไปกว่านี้ก็จะไม่ชัดแล้วครับ สุดละ ความละเอียด ผมนั่งอยู่ในรถนะครับ ถ้าเราลงไปเขาเขาหนีแน่นอนครับ เขาจะตกใจนะครับ ไม่อะไรเป็นตัวหนึ่ง มาเป็นคู่นะครับ เนี่ยนี่เห็นชัดเลย นี่แหละครับตัวนกกวักนะครับ เข้าไปในป่าแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ก็นำคลิปนกกวักที่บังเอิญถ่ายได้มาให้ ชมกันนะครับ เป็น ภาพที่หาดูยากนะครับ สัตว์ประเภทนี้ เราก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับผมมันต้องเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงจะเห็นเขานะครับ นะครับเขาออกมาอวดโฉมให้เราเห็น นะครับ อ่ะปล่อยเขาไปตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางต่อแล้วครับ สวัสดีครับ